สวัสดีคนดูทุกๆคนนะครับ ในวิดีโอนี้ผมจะมาสอนวิธีทำเครื่องปั๊มผักกัน ซึ่งเครื่องปั๊มผักอันนี้ก็น่าจะใช้ได้อีกนานนะครับ เพราะว่ามันเป็นระบบ Redstone ที่สร้างได้ในเกมอยู่แล้วไม่ได้เป็นการใช้บั๊กหรืออะไรนะครับ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไม่ว่าจะเวอร์ชันเอ่อไม่ว่าจะเวอร์ชันไหนก็คิดว่าน่าจะใช้ได้อยู่นะครับ ถ้าเขาไม่ได้เปลี่ยนระบบอะไรที่เกี่ยวกับที่ผมจะใช้ในคลิปนี้นะครับ ก็มาเริ่มกันเลยสำหรับอุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับบล็อกอะไรก็ได้ สิบแปด บล็อก Sticky Piston สอง บล็อก Observer สอง บล็อกนะครับ ถังน้ำหนึ่งอัน อ่า Redstone Dust แปด อันนะครับ Dispenser สาม บล็อก บล็อกดิน หนึ่ง บล็อก แล้วก็คันโยก หนึ่ง อันนะครับ ประมาณนี้ เริ่มแรกก็ให้ขุดดินนะครับ ขุดที่แหละ ไม่ไม่ใช่ดินหรอก จะหินจะอะไรก็ได้ แต่ว่าขุดที่เอาไว้เป็นกว้างสามนะครับ กว้างสาม ยาวสี่ แบบนี้ เสร็จแล้วตรงนี้จะขุดลงไปอีกสองบล็อกเลยก็ได้นะครับ จากช่องว่างที่เราขุด แต่ว่าผมจะขุดเป็น pattern แบบนี้ อ่า ขุดตรงไปข้างล่างแบบนี้นะครับ แล้วก็ขุดตรงนี้ลึกเข้าไปสองบล็อกนะครับ แล้วก็ตรงนี้ขุดออกไปบล็อกหนึ่ง ฝั่งไหนก็ได้นะครับ สำหรับอันนี้จะขุดฝั่งเดียวกับผมก็ได้ หรือจะขุดตรงนี้ก็ได้นะครับ ได้เหมือนกัน ขุดดินแบบนี้เสร็จแล้วก็วาง sticky piston ลงไปตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วตรงนี้วางเป็น stone brick ลงไปแบบนี้ อ่า วางยาวแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้วางปิดแบบนี้ แล้วก็แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วตรงนี้วาง dispenser สาม อันแบบนี้นะครับ วาง stone brick ขึ้นไปแบบนี้นิดนึง อ่า แล้วก็ขุดอันนี้ออก แล้วก็วางตรงนี้นั่นเองนะครับ ต่อไปวางน้ำเอาไว้ตรงนี้ วางดินนะครับ อันนี้มันมี ยี่สิบ เพราะว่าเราขุดดินข้างล่างไปไม่ไปเยอะนะครับ แต่จริงๆมันใช้แค่อันเดียวแบบนี้ แล้วก็พรวนดินนะครับ อย่าลืมวางน้ำก่อน แล้วก็วางดินบน sticky piston นะครับ เราก็พรวนดินเอาไว้ เสร็จแล้วก็วางเลเวอร์ตรงนี้ ต่อมาเป็น sticky piston อันนี้นะครับ วางข้างหลังตรงนี้ตรง switch นะครับ ให้มันเปิดปิดได้แบบนี้ แล้วก็วาง redstone ตรงนี้ วางแบบนี้เลยนะครับ ให้มันผ่านแบบนี้ลงไปข้างล่าง แล้วก็วางข้างใน วางข้างในตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็วางข้างนอกแบบนี้นั่นเอง ต้องแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็วาง observer ลงมาข้างล่างแบบนี้ อ่า เสร็จแล้วค่อยเอาบล็อกอันนี้ไปต่อลงใน observer แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเป็น observer อีกอันหนึ่งต่อข้างบน piston แบบนี้ครับ เท่านี้เราก็จะได้ระบบฟาร์มปั๊มผักอัตโนมัติแล้ว วิธีใช้นะครับ ก็เอากระดูกมา เอานี่มาก่อน เมล็ดพันธุ์นะครับ แล้วก็กระดูก เอากระดูกค้าเป็นปุ๋ยนะครับ เอ่อ ค้าเป็นสีเฉย โอเค เอาเป็นว่าผม craft แค่นี้แล้วกัน ในมือถือ craft ยากมากนะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยเข้าไปใน dispenser สามอันนี้นะครับ ให้มีจำนวนเท่าๆกันนะครับ แต่จะไม่เท่าก็ได้แหละ ก็ไม่ได้ปัญหาอะไรหรอกนะครับ แค่มันอาจจะเวลาตอนมันหมดมันอาจจะทำได้ไม่ดีเท่าไหร่ แต่ว่าช่างมันเถอะ ใส่ไปให้ครบสามอันก็พอนะครับ ก็หลังจากนั้นก็กดสวิตช์แบบนี้ แล้วก็ปลูกผักรัวๆตรงนี้ได้เลยนะครับ อู้แล้วผมก็ติดบั๊ก โอเคขึ้นมา อ่ะ ปลูกผักรัวๆแบบนี้ เท่านี้เราก็จะได้เครื่องปั๊มผักอัตโนมัติแล้วนะครับ จริงๆก็ไม่อัตโนมัติหรอก เราผมเข้ามาติดบั๊กอะไรเนี่ย อ่ะ กดปั๊มผักไปแบบนี้นะครับ นะ วางเมล็ดพันธุ์ลงไปเนี่ยมันจะปั๊มผักเองนะครับ ก็เราก็จะได้เครื่องปั๊มผักแบบนี้นั่นเองนะครับ แต่ว่าจังหวะในมือถือนี่ทำยากกว่าจังหวะในคอมเยอะเลยนะครับ ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้สำหรับเครื่องปั๊มผักนั่นเองนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าอยากดูคลิป Minecraft Bedrock Edition Minecraft มือถือ แล้วก็อัปเดตข่าวสารเพิ่มเติมของ Minecraft มือถือก็อย่าลืมกดติดตามช่องของผมเอาไว้ด้วย แล้วเอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ